แดงทักษิณครับแดงทักษิณครับจากขายโก้กับนั่นนนมาเลยนะครับ เขาจะมารถพิเศษครับ นี่คือทีมงานแดงทักษิณนะครับ เขาจะมีรถทุกวัวของเขาโดยเฉพาะนะครับ
มาเลยครับแดงทักษิณก็หน่อย
ขายโก้กับนั่นนนนะครับ มาด้วยรถเบนซ์อย่างดี <laughs> หนุ่ยเอาตาเขาสร้างให้หนุ่ยโดยเฉพาะสำหรับหนุ่ย ไม่ต้องเดิน แดงทักษิณครับขายโคกับนั่นนนจาก นี่กับอยู่ไกลๆไม่ไกลจากสนามนะ ชนกัน1,200,000 บาทครับคนนี้ กำนันนนนะครับครับกำนันนนครับนี่ ดูแลอารมณ์ดีต้องหนากำนันว่าตัวเดียว <laughs> อารมณ์ดีทั้งวัวทั้งคนครับวันนี้สบายใจครับ ชนเงินล้านนะครับ ครับนี่หนุ่ยถอยออกมาแล้ว <laughs> นี่ชำนาญนะกันเรานี้ครับเป็นวัวที่ไม่ดอนนะครับพี่เลี้ยงพวกเราอารมณ์นะครับ แดงทักษิณครับนี่คือวัวเอินลานครับวัวเอินลานครับ เราตามติดไปเลย <laughs> ใส่เสื้อขายคู่กับนั่นนนนะครับ ขู่ลานนะครับนี่คือขู่1,200,000 บาทครับขู่1,200,000 บาท คนมากมายกายของเยอะแยะตามไปจังหวัดเลยครับ
แดงทักษิณข้องลอยๆขายโฮมนั่นน
แดงดำดำแดงครับคู่นี้แลกกันหนายไม้กันคลองนะครับ แดงนี่ก็วัดซ้ำเลยครับคางนักเลยเดียวครับ ตัวใหญ่ว่าวันนี้ครับลูกทีกลางครับ ขายโคกำนันนนนะครับ โนนลังข้าวปันจันเล็กครับนี่โนนลังข้าวปันจันเล็ก กับการถือว่าหนึ่งในสองตัวเหมือนกันกับชนะมาจากอู้แล้วจะมาโอ้โหอะไรกับวันนี้จะพันหรือไม่พันอย่างเดียวเลยครับ เป็นควายชนะครับเป็นควายชนะแบบมีลุ้นมีเที่ยวตลอดนะครับแต่ก็ชนะนะครับชนะ ถือว่าสุดยอดทีเดียวครับซุปเปอร์ควายก็ได้ครับกูนี่ครับกูนี่ ครับก็ชนดีนะครับกูนี้แต่ว่าอย่างว่าแล้วมันก็ตัวเล็กว่าน้ำหนักเบานะครับ หนึ่ง สอง สามอีกทีอีกทีอีกที
ครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่องนี้ไม่สามารถจะสื่อสารกันโดยการ เอาวัวที่กำลังชน มาออกให้ท่านได้แลได้นะครับ กับพ้นการชนแล้วการแดงทักษิณเป็นควายชนะนะครับ